วันเสาร์ที่ 12 มกราคมนี้ ฉลองวันหยุดสุดพิเศษกับ GMM วันเด็ก พบกับรายการที่คัดสรรมาเพื่อคุณหนูๆได้ดูกันทั้งวัน เริ่มต้นสนุกตลอดวันด้วยหนังดังวันเด็ก กับภาพยนตร์แอนิเมชันดูสนุกเสริมจินตนาการเต็มอิ่มกันถึง 3 เรื่อง เรื่องแรกมิตรภาพจากเพื่อนตัวโตโตในโตโตโร่เพื่อนรัก เรื่องที่ 2 จูงมือกันเดินทางสู่โลกแห่งจินตนาการไปกับอาเธอร์ ทูตจิ๋วเจาะขุมทรัพย์มหัศจรรย์ เรื่องที่ 3 สนุกสนานสามัคคีกับขบวนการพิทักษ์ความยุติธรรม ในนินจาเต่า 4 กระดองรวมพลังประจันบาน พร้อมรายการเพื่อคุณหนูที่ดูสนุกได้สาระแบบฮาเฮ ติดตามกลุ่มเพื่อนตัวน้อยกับภารกิจการให้ ที่จะสร้างเซอร์ไพรส์และเติมความประทับใจให้กับคุณ ในรายการแก๊งกระจิตคิดได้ใจ และเมื่อพิธีกรตัวเล็กต้องออกไปเผชิญโลกใบใหญ่ เพื่อพบกับหลากหลายอาชีพที่เด็กทุกคนใฝ่ฝันอยากจะเป็น ในโตแล้วไปไหน รายการเพื่อเด็กประถมโดยเด็กประถมที่เด็กทุกคนควรดูก่อนโต ยังไม่พอเต็มอิ่มกับความสุขในวันพิเศษกับบ้านการ์ตูน เวลาแห่งความสนุกของคุณหนูๆที่ดูได้ทั้งครอบครัว โปรแกรมสีสันความสนุกทั้งวันเพื่อคุณหนูๆกับ GMM วันเด็ก เด็กดีห้ามพลาดนะจ๊ะ